เฮ้ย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 โบนัสมาโบนัสแล้วทุกคน เรียบร้อย เข้าสู่โบนัสกันแล้ว เพิ่งรู้เนี่ย ว่านี่คือโบนัส โอ้
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผมกำลังใจ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 Subscribe มันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เว้ย ที่ทำให้ลุงอยู่ต่อไป แล้วก็จะเล่นสร้างความสนุกให้กับทุกคนต่อไป ฝาก Subscribe ด้วย อย่าลืมนะ มาเหมือนเดิม เดี๋ยวลุงจะทำการ ไล่เบ็ดโชว์เกมนี้ชื่อว่า War of Dragon ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โห มันคืออะไรอ่ะ เอากูจะงงนะ เดี๋ยว กูจะงงนะ อะไรวะ ก่อนโผล่มาแล้วก็เงียบ คืออะไร ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไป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  เพลงก็ไม่มีเฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะ ไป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 เอ้ย มันได้อะไรอ่ะอ๋อมันคือวายโอเคมังกรคือวาย ใจแล้วทุกคน มังกรคือวายเว้ยเน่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  มังกรคือวายโอเค แม่มันจะเข้าใจเนาะ ไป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 ทุกคนไปไปไปค่อยเข้าใจหน่อย จัดไปเฮ้ย โอ้โห โอ้เสียงสนุกมากเลยเกมนี้เสียงสนุกมากโอ้โห เฮ้ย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 โบนัสมาโบนัสแล้วทุกคน เรียบร้อย เข้าสู่โบนัสกันแล้วเพิ่งรู้เนี่ย ว่านี่คือโบนัส โอ้ แค่นี้ใช่ไหม มีโบนัสด้วย25 free game 20 free game 15เดี๋ยวให้เลือกเหรอน่าจะสุ่มนะกดสุ่มว่ะ เลือกเอาเลือกเอาไหนทุกคน คูณ2คูณ3คูณ5คูณ8คูณ10ตามสไตล์ลุงเว้ย ขอให้หมุนเยอะที่สุดไว้ก่อน ไป มา มา อ๋อเสียงเพลงมาตอนนี้โธ่ หมุนเยอะที่สุดไม่ได้สร้างอะไรเลย เอานะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับตอนนี้ เหลือกี่ครั้งอ่ะไม่เห็นอ่ะเอา free game ข้างล่างเห็นละนี่ free game 16/25เอ้ย ไม่มีอะไรโผล่มาเลย สุดยอดจริงๆอะได้คิว <laughs> เป็นเอาวีอยู่มั้งได้คิว โอ้เฮ้ยเมื่อกี้นี้ อะไรอ่ะเอาได้เตา โอเค อันนั้นคืออะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะไม่เกี่ยวใช่ปะโอ้ อะไรโอ้ได้ free game เพิ่ม free game อ๋อ ได้9 9 9 9 9 9หน้าไหมหรือ9หลัง เอาได้ไหมโอ้โห เฮ้ย free game อีกแล้วเอ้า มันต้องติดกันเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเกมอะไรครับเนี่ย คูณ2อะไรคือคูณ2หมดแล้วเนี่ย คืองง <laughs> แต่ได้มา139ถามว่างงไหมงงแต่ได้มา139นะมาไปกันต่อ9โอเคสวยไป ธรรมดาไป แต่เพลงมึงไม่เล้าเลย <laughs> มึงเล้าสมัยก็ได้เอ้ยดีเค5แถวทุกคนโอ้เดี๋ยวมา101เฮ้ยเยอะว่ะ เฮ้ยเกมค่ายนี้น่าสนใจทุกคนต้องบอกว่าเกมค่ายนี้แจกเยอะนะแจกเยอะเลย เมื่อกี้เพิ่งสังเกตครับคิวมี ประโยชน์อ๋อมีทุกอันมั้ง โอ้ เฮ้ยธรรมดาจังวะ โอ้ย เอา เอ้ย เฮ้ยไลน์มาก็ต้องตอบไลน์เล่นอัตโนมัติไปก่อน ไป โอ้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โห เหงาว่ะจริง แบบ เกมเที่ยอะไรโคตรเหงา เอามา ไม่ได้เหรอ โหมดอัตโนมัติหยดมา ตอนนี้ผมเพิ่มเบ็ดไปแล้วนะครับตอนนี้เป็น30ไปแล้วนะทุกคนถ้าสังเกตดีๆนะครับทุกคนจะเห็น เอา ไป7อีกเหรอน้อยจังนะ ไป คราวนี้โบนัสคือยับ โอ้ เฮ้ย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  มีเสียงให้หน่อยไม่ได้ยังไงวะ โอ้โหหงุดหงิด จัดไปท้ายสุดแล้วสุดท้ายมา ฮัทชา เฮ้ฮัทชา โอ้โห อัตโนมัติไปดิขี้เกียจแล้ว โอ้ย ปลาว่ะปลาว่ะเท่าเดิมโอ้โห ยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่คือจะไม่มีเสียงให้จริงๆเหรอ โอ้โห ขอเสียงหน่อยเฮ้ยได้เอเฮ้ย600เฮ้ยเยอะว่ะ น้ำนายไม่รู้บอกแล้วว่าเกมนี้เยอะจริง ให้เยอะจริงว่ะถ้าให้อ่ะเพราะฉะนั้นแนะนำจริงว่ะ โอ้โหเยอะขนาดนี้ เหงาไหม เหงาแหละดูออก โอ้โห โอ้โหมา สุดๆกันไปเลยดีกว่า จัดไป เสียงไม่มีความโมโหมันมี ไป10 10 10มา10อีกสักตัวนะ10โอ้โห10 10 10 10โอ้โห เท่าเดิมมันคือ10 10 10 10 10ไป เฮ้ย หัวร้อนอีกอะวันนี้หัวร้อนอีกอะ หัวร้อนสุดอะ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้โห35โอ้โหแทง120ได้35เยอะอะเยอะเลย เอ้ย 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 เตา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  มา อย่าไปกลัวเว้ย อย่าไปยอมแพ้ ลุงไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว จัดไป จัดไป เอ้ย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 ถ้าอยากเห็นลุงได้ดี ฝาก subscribe ด้วยนะ
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET โรมเป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ